นี่ แกก็จะเอากะลามะพร้าว มาร้อยเป็นพวงเนี่ยครับให้เป็นราว ของรั้วข้างบ้านนะครับแกบอกแล้วว่าแกชอบบอนไซมาก ต้นกระสังมั้งนี่ ครับ บอนไซต้นกระสังนะวะ นี่เอากะลามะพร้าวมาทำโอ้ดีไซน์ มันเท่ดีนะนี่เอาหินมาเรียงแล้วก็เอาหอยมาตั้งไว้เป็นที่ปลูกต้นไม้ครับ เปลือกหอยโข่งหอยขมหอยอะไรแล้วก็ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมช่อง THdara ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่บ้านลุงน้อยอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามลุงน้อยชีวิตของลุงน้อยครับที่บ้านโพนสูงหมู่ 4ตำบลเหมือนไวอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวสวนหย่อมข้างบ้านนะครับของลุงน้อยเห็นหลายคนก็ ชื่นชมมามากครับว่าแกจัดสวนได้สวยมาก ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบก่อนเนาะ นี่ครับตั้งแต่บริเวณนี้เลย ริมคลองนะครับอันนี้เป็นคลองลำบริบูรณ์ครับ ซึ่งเป็นคลองสาขาของลำตะคองอีกทีหนึ่งครับ ไอ้ตัวนี้สำหรับผันน้ำออกจากตัวเมือง เพื่อไม่ให้น้ำท่วมเมืองนะครับก็น้ำก็จะไหลมาทางนี้แหละครับ อันนี้ก็เหมาะกับการ ล่องแพดูบรรยากาศนะครับ รอบๆแต่ก็ด้านหน้าบ้านลุงน้อยก็จะมี ต้นจามจุรีนะครับ ขึ้น ใหญ่โตมากครับ เขาเรียกต้นอะไรฮะต้นจำฉาหรือเปล่า <laughs> อ่ะ มา เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ อันนี้แกก็จะปลูกว่านแล้วก็ปลูกต้น กาแฟนี่ อันนี้เป็นกาแฟดงมะไฟนะครับ ที่เอามาจากอำเภอสูงเนินนะครับบ้านดงมะไฟครับก็เอามาปลูก ตอนนี้แกเป็นคนชอบดื่มกาแฟครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น พืชต่างๆที่แกเอามาปลูกนะครับ อันนี้พลูด่างนะครับก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ให้มัน มีความเขียวครับพันขึ้นต้นไม้นะครับนี่ ตรงนี้ก็จะมี ต้นกาแฟอีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักปีสองปีเนาะถึงจะได้กินเมล็ดกาแฟ ครับรอบๆคลองก็จะมีการปลูก ต้นไม้หลายชนิดนะครับ นะ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับปลูกไว้ให้สวยงามอันนี้แกจัดสวนเองนะ ตอนนั้นแกเพิ่งจะรื้อออกครับ พื้นที่นั่ง เล่นริมน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมามันก็ กระแสน้ำพัดแรงมาทำให้หลายอันก็ พังไปครับ ต้องมีการซ่อมแซมใหม่ครับตรงนี้เป็น จุด พักผ่อนนะครับเผื่อนกน้อยพลัด คอนมาผ่อนพักนี่ <laughs> สโลแกนแก นี่ก็จะ แกจะชอบจัดสวนอย่างนี้ครับโอ้สวยงามมาก แต่ว่าเดี๋ยวต้องปรับปรุงสักระยะหนึ่งครับเพราะช่วงนี้แกกำลังทำบ้านไม้ เลยไม่มีเวลาที่จะมาจัดตรงนี้ครับ เรามาเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยก่อนเข้าบ้าน ตรงนี้จะเป็นจุด ด้านหน้าทางเข้าบ้านนะครับ นี่เพียงพักผ่อนเพื่อจากลาอันนี้เป็นสโลแกนของแกเนาะ นี่ก็จะปลูก ต้นไม้ต่างๆนะครับที่แกเอามาจัดใส่กระถางเล็กกระถางน้อยเนี่ยเขาเอามาใส่ให้มันดูสวยๆงามๆนะครับนี่ ทั้งบอนสีทั้งอะไรต่างๆนี่เห็นไหม โอ้ครับ เป็นคน รักต้นไม้รัก การจัดสวนพอสมควรนะครับ จัดในรูปแบบที่ตามจินตนาการครับไม่มี ไอ้ก็เรียกอะไรนะหลักวิชาการอะไรเลย แต่ก็จัดแบบนี้ก็สวยครับสวยไปอีกแบบหนึ่งครับแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่ตรงนั้นก็จะเป็นป้ายชื่อบ้านต้นไม้ครับซึ่งตรงนี้ มีชื่อเสียงเรื่องของ บ้านต้นไม้ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ นี่ อันนี้คือด้านหน้านะครับสวน จุดแรก ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นรั้วข้างบ้านนะครับโอ้โหนี่ รั้วข้างบ้านก็จะมีป้ายคนนอกคอกอยู่ <laughs> แล้วก็จะมีการนำกระถางต้นไม้นะครับมาปลูก อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรนะเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้จักซะด้วยสิแต่เห็นมันมีดอกอยู่นะ เดี๋ยวต้องรอช่วงที่มันออกดอกน่าจะเป็นหน้าหนาวเนาะ นี่ แกก็จะเอากะลามะพร้าว มาร้อยเป็นพวงเนี่ยครับให้เป็นราว ของรั้วข้างบ้านนะครับ นี่ไม่ธรรมดา <laughs> อันนี้ต้องใช้จินตนาการหน่อยนะเพราะว่าแถวนี้มะพร้าวเยอะต้นมะพร้าวเยอะ หลังจากที่มะพร้าวมันร่วงหรือว่าเอามะพร้าวมาทำอาหารประกอบอาหารแล้วก็จะเหลือกะลามะพร้าวเป็นนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวร่วงตามธรรมชาตินะครับเพราะมันอยู่เป็นลูกเลยนะนี่ นี่ครับก็เอามาร้อย จากวัสดุธรรมชาติเหลือใช้นี่แหละครับ โอ้ นี่ครับ ก็ร้อยโอ้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันใหม่นะนี่ นี่ โอ้ มะพร้าวที่มันยังมีเนื้ออยู่ข้างในนั่นนี่ โอ้น่าจะเป็นมะพร้าวที่ร่วงตามธรรมชาติจริงด้วยครับ เอามาร้อย เป็นพวงเงี้ยครับ อันนี้โซนรั้ว โซนของรั้วหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเนาะ เมื่อเดินเข้ามาในรั้วนะครับ ก็จะเห็น อีกจุดหนึ่งที่เป็นสวนหย่อมที่แกจัดอย่างสวยงามครับ อันนี้เป็นจักรยานสีแดงของแกนะครับ เป็นพาหนะส่วนตัว ที่ใช้ในการ ขี่ออกไป ข้างนอกนะครับเผื่อแกไปทำธุระอะไรนิดหน่อยข้างนอกนะครับ ก็จะใช้จักรยานปั่นนะครับ จักรยานนี้ก็ เป็นจักรยานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะครับ นี่ฮะเรามาดูสวนหย่อมต่อไปนี่ แกเป็นคนที่ชอบบอนไซมากนะครับนี่แกเอามาจัดเป็นบอนไซเนี่ย ใครมีบอนไซนะแกจะชื่นชมมาก <laughs> ชอบมากเลยครับโอ้โห นี่ครับแล้วก็จะเอามาใส่กระถางนี้ตรงนี้จะเน้นเป็นสวน คล้ายๆสไตล์ อะไรเนี่ยญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> ใครถนัดใครชอบ สวนแบบไหนเนาะแนะนำหน่อยนะ แต่ว่านี่แกก็จะเอาไม้นะครับท่อนไม้นะครับเท่าที่หาได้จากแถวนี้นะครับ นี่ก็เอามาตั้งกระถางตั้งอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เศษไม้นะครับที่เอามาอันนี้น่าจะวาง กระถางอะไรได้อยู่อีกหลายอันอยู่นี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ ก็จะจัดนะครับโอ้นี่ สวยมากครับ อ่ะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเนาะว่าสไตล์อะไรเนาะเพื่อนๆก็ดูเองเนาะใครที่ถนัดเรื่องของการจัดสวนนะ นี่ครับโอ้ นี่ครับพวกบอนสีพวก อันนี้น่าจะเป็นผักเว้นหรือเปล่า นี่ครับบอนไซนี่ แกบอกแล้วว่าแกชอบบอนไซมาก ต้นกระสังมั้งนี่ ครับ บอนไซต้นกระสังนะวะ นี่ครับ นี่กำลังทำอีกหลายต้นอยู่นะ อันนี้ดอกชวนชมต้นชวนชม โอ้ ดูให้รอบก่อนนะจุดนี้ นะครับก็จะจัดเรียงแล้วแต่ใจชอบนี่แหละครับ <laughs> ไม่มีสูตรตายตัวอะไรเลย นี่ โอ้ แล้วก็จะมีต้นไม้ ขึ้นไป มีต้นหนึ่งโอ้นั่นเป็นรอยผึ้งรังผึ้งมาทำรังอยู่นี่ ต้นใหญ่เลยเนี่ยเว้ยรังผึ้งหรือรังแตนวะน่ะ แตนนั่นนะ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดู โอ้มันมีอยู่หลายตัวมากเลย นี่ครับตรงนั้นนะ ครับ มาแล้วก็มาดูนี่ต่อดูสวนหย่อมต่อเนาะ ครับนี่ ก็จะเป็นสวนหย่อม โซนที่ทางเข้าบ้านนะครับ นี่ครับ อันนี้อีกจุดหนึ่งเนาะ ถัดจากจุดนี้มาอีกนิดนึงหันมาทางขวาครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง สวนหย่อมอีกโซนหนึ่งครับนี่ จะเน้นเป็น ต้นไม้ ครับโอ้โหต้นไม้นี่ น่าจะ เก่าพอสมควรนะนี่ เป็นท่อนซุงนะนี่เห็นรอยตะปูนะ นี่ครับ ก็จะเป็นโคนของต้นมะม่วงนะครับ มีปลูกต้นมะม่วงด้วย นี่ ใต้โคนก็จะมีรอย นี่เอาท่อนเสาเก่าๆท่อนซุงเก่าๆมาใส่ นี่ครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะ ทำแล้วก็นี่บอนไซ นี่ โอ้ นะ แล้วก็มาในส่วนของหน้าบ้านนะครับอันนี้เป็นบ้านเป็นกระท่อมที่แกอาศัยอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้แกกำลังจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นแล้วนะ เดี๋ยวจะไล่ฟังข้างบนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูสวนหย่อมก่อนวันนี้ เรามาโฟกัสตรงสวนหย่อมก่อน บ้านแกยังไม่เสร็จบ้านไม้ นี่ครับ ก็จะปลูกอะไรรอบบ้านเลยนะนี่โอ้ วิวทิวทัศน์ดีมากนี่ครับ <laughs> เอามาแขวนไว้ แกบอกว่าแกต้องได้ปลูกต้นไม้อย่างน้อยหนึ่งต้นต่อวันนะครับจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่เลยก็ตามนะครับ นี่เอากุหลาบมะพร้าวมาทำโอ้ดีไซน์ มันเท่ดีนะนี่ <laughs> เอาต้นไม้แล้วก็เอาอันนี้มาใส่พอดีเลยนี่อันนี้มะพร้าวทั้งลูกเลยนี่ เนี่ยครับ ดูกันเป็นแบบธรรมชาติหน่อยเนาะ ครับ อันนี้ต้นอะไร คล้ายๆหนวดฤาษีนะแต่ไม่น่าใช่ ครับ นี่มาตรงนี้อีกที่หนึ่ง โอ้ ตรงนี้นี่เป็นหิน แกจัดสวนหินนั่นนี่ <laughs> เอาหินมาเรียงแล้วก็เอาหอยมาตั้งไว้เป็นที่ปลูกต้นไม้ครับ เปลือกหอยโข่งหอยขมหอยอะไรแล้วก็ กระถางเล็กๆน้อยๆครับ นี่จัดอย่างสวยงามเลย ดูครับ <laughs> ตุ๊กตาเสืออะไรตาสิงโตมาใส่ ประกอบนะที่จริงตรงนี้เป็นน้ำตกด้วยนะแกทำเป็นน้ำตกด้วยนะนี่ น้ำมันจะไหลถ้าเกิดแกเปิดน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำ นะครับโอ้นี่ อันนี้หน้าบ้านเนาะทางเข้าบ้าน แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือ ข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้ตรงนี้นี่ น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มันล้มนะครับแกเอามา วางไว้แล้วก็เอา เต่าหินมาใส่ไว้ แล้วก็จะเป็นต้นไม้ โอ้ต้นอะไรเนี่ย โอ้มันขึ้นได้เหมาะมาก <laughs> มันขึ้นในตรงปล่องไม้หักพอดีเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นอีกชนิดหนึ่ง บรรยากาศร่มรื่นมากครับนี่โดยทั่วไปนี่ โอ้ อ่ะ นี่ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับในส่วนของ สวนหย่อมข้างบ้านนะครับ ดูครับ นี่ ข้างบ้านแกเอ๊ะ ผมได้ยินเสียงอะไรป๊อแปะแถวนี้ เหมือนน้ำไหลหรือเปล่า โอ้ ครับ โอ้สวนของแกนี่ โอ้ตรงนี้เป็นทางน้ำครับ นี่เป็นคลองตรงนั้นมีสระน้ำ สระน้ำปลูกบัวครับ ตรงนี้ก็จะมีปลาอยู่ในน้ำ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ อันนี้จะเป็นต้นพิกุลนะครับ ต้นพิกุลมันจะออกดอกเป็นบางช่วงมันก็จะร่วงลงมาตรงนี้หอมมากเลย ครับ นะ และนี่ก็คือการรีวิว สวนหย่อมข้างบ้านลุงน้อยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบลุงน้อยก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หรือว่ากดติดตามช่อง THdara นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดต แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆของชีวิตลุงน้อยให้ฟัง บ่อยๆนะครับ <laughs> อาจจะไม่ทุกวันแต่ว่าสัปดาห์หนึ่ง ก็จะลงหลายๆคลิปอยู่ครับ